โทษครับ เห็นแหม่มป่ะฮะน้องสาวผม
พี่ลี ช่วยแหม่มด้วย
ทำอะไรเนี่ย
เขาจับแหม่มแต่งตัวใหญ่เลยเขาบอกแหม่มไม่สวย
แต่ดูดีขึ้นจมเลยนะเนี่ย
ไม่เมื่อกี้เดินมาก็ธรรมดาใส่เสื้อยืดเกงยีนเขาบอกว่าดูไม่ได้เลยไม่สวย
แต่ดูดีนะดูดีใช้ได้ไหม
สวยไหมเห็นไหม
เอาแล้วเดี๋ยวจะไปกับพี่อย่างนี้เหรอแต่งชุดนี้เลยเหรอ
ไปพาไปเลยเถอะ
คนที่นำทางเราไป เข้าถ้ำอ่ะไปหาปลาตาบอดอ่ะ เรียกชื่อจอน อยู่หมู่บ้านข้างๆนี่เอง
กิโลเหรอ
พอรีบต้องรีบไปเดี๋ยวพอพระอาทิตย์ตกดินคราวนี้มืดละหาทางไม่เจอนะ
มากเลยครับที่เป็น Kingfisher นะฮะ
อ๋อนก
รู้จักไหม
Kingfisher ค่ะ
ทางน้ำของน้ำปลานี่มีสองชนิด
เหรอคะ
มันจะปิ่นตามน้ำเลยครับจะเห็นปล่อยนะฮะ แต่ไปหน้านี่จะ เห็นดีกว่า
ไปหน้าจะเห็นดีกว่า Kingfisher ภาษาไทยเรียกว่าอะไรอ่ะ
ภาษาไทยอะไรอ่ะ Kingfisher รู้ไหมเชนรู้ไหม
ไม่รู้อ่ะ
นกอะไร นกหาป่าแล้วมั้ง
There you go.
นี่สะพานหน้าฝนครับ คนจะข้าม
โอเคเดี๋ยวว่า
ต้องข้ามหนึ่งโบน
เจอนกอะไรครับคุณจอน
นกเงี้ยวฮะ
นกอะไรนะครับ
อีโก้
อ๋อได้ยินว่านกเยี่ยว
ก็แม่รอเชน
ตัวใหญ่อะ
มันใหญ่มากเลย
ตัวแค่ไหน
ตัวมันปีกมันตัวเหรอ
อ๋อ มันมาหากินในแม่น้ำด้วย
บางตัวจะหาปลากินปลาเหมือนกันนะฮะก็คิดว่าจะไปหา เป็นหนูเป็น
อ๋อหนูพวกหนูพวกงูพวก
ครับใช่ตัวเล็กๆนะ แล้วก็มันอยู่บนน้ำนิดเดียว
เปียกไปหมดทั้งตัว
ทีนี้ฮะน้ำรางถ้าขึ้นไปเนี่ยเป็นถ้ำใหญ่มากเลยครับลึกประมาณ9 กิโลเมตร
โอ้โห
ใหญ่ระดับโลกเลย
ไปทางนี้เหรอฮะ
คืนนี้ประมาณ40 นาทีแล้วก็ในน้ำรางนี่ก็ถ้ำใหญ่กว่าอูนาประทับใจมี flowstone ใหญ่มาก
อยู่ในถ้ำน้ำราง
ครับ แล้วก็ทะลุไม่ได้นะฮะต้อง เข้าแล้วก็กลับมาเส้นเก่าอ่ะเวลาเราสำรวจใช้เวลา3 วันอยู่ในถ้ำนะฮะนอนในถ้ำ2 คืน
อ๋อนอนได้ในถ้ำ
จำเป็นนะฮะถ้าไม่นอนนี่ไม่ถึง วันหนึ่งจะเดินเข้าไปประมาณ5 กิโล นอนแล้วก็อีกวันหนึ่งก็ไปที่สุดถ้ำแล้วก็กลับมาที่แคมป์นอน แล้วก็อีกวันหนึ่งก็ เดินออกมา
ลุงจอน ถ้าลุงจะฆ่าหนูลุงก็บอกหนูดีๆ หนูจะกัดลิ้นตายเอง อย่าให้หนูต้องทรมานเลย
ขึ้นมาทางนี้ครับ
อ่ะยูรี่มา ตามแม่มา โอ้ย แรงก็จะหมด
เราจะเจอจริงเหรอ
ก็มืดแล้ว
มาขนาดนี้ ปลามันไม่มีตาไม่รู้หรอกกลางวันกลางคืนเนี่ย อุ้ย
What?
มีแม่น้ำอยู่ข้างล่าง
ว้าว
ระวังนะฮะ หนังลงเลย
ยังพอหายใจ
ใครดี
ข้างล่างเป็น ห้วยแล้วค่ะเป็นน้ำละ
หมอกมันเยอะเกินไปนะฮะลงมาเรื่อยๆต้องลงไปถึงแม่น้ำนี่ฮะ ฮะ โอเคนะ
อากาศก็น้อยอย่างที่เขาว่านะ
ใช่
รู้สึกบืดๆเหมือนกันนะบืด
ต้องพยายามใช้น้อยๆอ่ะ
Should we go down?
Yeah. มาเลยฮะ ข้างบนเนี่ย มีถ้ำ ออกไปข้างใน
โอ้โอ้
ลงถึงหน้าอก เห็นมันตกอยู่ข้างหน้า
No
ใกล้จะถึงละ
อุ้ยมีแมงสาบด้วยดูดิ
ไหน กระจัว กระจัว
โอ้ใช่
กระจัวเข้ามาถึงในนี้น่ะ
แดง แมงสาบถ้ำนะ
ข้างหน้ามีเสียงเหมือน มีรถไฟมา เดี๋ยวก็รู้
โอ้ย เสียงดังมากๆมันเป็นดินนะทั้งหมดตรงเนี้ย
คือมันแห้ง ต้องจอดนี่เลยฮะ
โอ้ยมันตกอ่ะ โอ้ยพาเราเดินมาตั้งนานนะที่แท้ก็ปลาอยู่ตรงนี้เองอ่ะ มันจะอยู่แบบนี้
มันอยู่ ใช่มันก็หิน
แล้วก็ต้อง และน้ำสะอาดด้วย
น้ำสะอาดด้วย แล้วก็
อืม
มันขึ้นอย่างเดียวฮะหัวขึ้นน้ำอย่างเดียว
ทำไมเขาไม่มีตาครับ
ไม่มีตาครับ เพราะว่าเขาปรับตัวที่อยู่ในถ้ำนี่มันนานนะครับหลายๆชั่วแล้วก็จะใช้เวลาเป็นอาจจะใช้เวลาเป็นพันพันปีเป็นหมื่นหมื่นปีครับที่จะปรับตัวที่จะอยู่ได้สะดวกสบายที่สุด
ค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าในถ้ำนี่ตาไม่มีความหมายฮะปลาไม่มีประโยชน์
ไม่มีประโยชน์
ปลาที่มีตานี่ก็จะ
อ๋อ
ยิ่งยุ่งยากเพราะว่า ตาครับสมองนี่มันต่อกันเลยครับเกิดมันอักเสบตานี่ก็จะปลามันจะมีอันตรายต่อชีวิตของปลาตัวนั้นนะครับ
อ๋อ
อ๋อโอ้มัน
เราไม่มีตานี่ก็ยิ่งดีฮะ
อะไรที่อะไรไม่ได้ใช้ปุ๊บทิ้งเลย
เขาก็ปรับไง
ไม่ใช่ปุ๊บนะฮะมันต้องใช้เวลาต้องมี mutation เกิดขึ้นมานะฮะก่อนจะต้องนานเหมือนกันนะฮะ
ขอนานเหมือนกันฮะ
คุณจอนโทษ
เขาตัดสินใจว่าถ้าเกิดไม่ได้ใช้ปุ๊บเขาก็ตัดสินใจค่อยๆไม่ได้ใช้ตามมันก็เล็กลงเงี้ยฮะ
ครับจะอาจจะเล็กลงแล้วก็อาจจะมีตัวหนึ่งที่จะเกิดออกมาที่ตาไม่มีเลยอ่ะ
อ๋อมันก็ปรับสภาพไปเนาะตามธรรมชาติไง
ปรับสภาพไป แล้วก็อย่างอื่น วิธี จะหาอาหารเนี่ยฮะอาจจะมีเซ็นเซอร์อะไรที่มันจะ ดีขึ้น เพราะว่าตาไม่มี
แล้วมัน ตาไม่มีแล้วมันหาอาหารยังไงใช้
ตาไม่มี
คำเอา
ก็ยังไม่แน่ใจครับเพราะอาหารก็ที่ปลาตัวนี้กินก็ยังไม่แน่ใจครับเราสันนิษฐานว่าต้อง
ใช้
มาจากนอกถ้ำเพราะภายในถ้ำ อาจจะมี เป็น แมลงที่วางไข่อะไรเนี่ยฮะนอกจากนั้นจะมี ขี้ค้างคาว
อ๋อขี้ค้างคาว
นอกนั้นก็ต้องไป มีอะไรที่มันลงครับแม่น้ำจาก มันที่ต้นน้ำของถ้ำนะฮะ
แล้วก็ไหลเข้าไปในถ้ำ
ไหลบางคนอาจจะคิดว่า ปลาเนี่ยอาจจะออกไปขายได้ฮะ
ค่ะ
จริงๆนี่อยู่นอกถ้ำมันอยู่ไม่ได้ถ้าออกไปมันตายแน่นอนนะฮะเสียดายแล้วก็ถ้า
ผิดธรรมชาติมันเนาะ
ใช่ผิดธรรมชาติของมัน นี่เดี๋ยวอยู่บนน้ำตก
ฮะ
ปลาอยู่บนน้ำตกอยู่
เหรอคะ
ปลาไม่อยู่
มีปลาอยู่ มีกี่ตัวครับที่เห็นอยู่เนี่ย
ไม่แน่ใจฮะมันคิดว่าไม่เยอะฮะอาจจะเป็น10ตัวฮะ
ถ้าอย่างนั้นตอนนี้เราก็
เราไม่ควรจะรบกวนเขาแล้ว
อย่าไปยุ่งกับเขา เราไปดีกว่าเนาะ
เรานี่ก็อยู่นานแล้วก็หายใจก็เริ่มจะยากแล้วฮะ
หายใจไม่ออกแล้วเราอยู่
เราไป
เราก็
นานแล้ว
ดีกว่า
ไม่ออกอยู่ดีฮะ
โอเคค่ะ
ก่อนอากาศเปลี่ยนนะฮะ
ก็ ถ้าลุงจรอยากอยู่ไม่เป็นไรนะครับผมไปก่อนแล้ว
ลุงจอนไปด้วย
น้ำตกเนี่ยน้ำตกนี่นะประทับใจนะฮะจะขึ้นไปไหมฮะ
จะขึ้นไหม
จะมีอีก
ไม่เป็นไรแล้วครับ
ไม่เป็นไรแล้วอากาศหมดแล้ว
น้ำตกมันมีไปเรื่อยๆครับ
พอ ไปเถอะเดี๋ยวลุงจรพาเราขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเข้าไปข้างในไม่รู้เป็นไรด้วย
ไปงั้นเราปล่อยปลาไว้อย่างนี้แล้วเรากลับเถอะ
ไป
อย่ายุ่งกับเขาเลยไป
ขอบคุณมากครับ